กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Benz E 200 นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านของเราแนะนำลูกค้านะคะ เป็นยางแบรนด์เกาหลีค่ะ KUMHO Tire รุ่น PS71 นะคะ ลูกค้า คู่หน้าจะเป็นไซส์ 235/35 R19 คู่หลังจะเป็นไซส์ 265/30 R19 นะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนยางครบ 4 เส้นนะคะสลับยางถ่วงล้อฟรีทุก 10,000 โลนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระราม 5 นะคะ เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Benz E 200 ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางแบรนด์เกาหลีค่ะ KUMHO Tire รุ่น PS71 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ